สิบ เรื่องน่ารู้ของเฟรเดริกอาร์โนลต์หนุ่มที่เป็นมากกว่าแค่ลูกคนรวย ลำพังแค่พาดหัวว่ารวยที่สุดในโลกแค่นี้ก็กระตุ้นต่อมอยากรู้อยากเห็นจะแย่อยู่แล้วล่ะครับสำหรับเฟรเดริกอาร์โนลต์ผู้บริหารแบรนด์นาฬิกาหรูครับแล้วก็เป็นทายาทของตระกูลเศรษฐีที่ร่ำรวยติดอันดับโลกแต่พอยิ่งมีข่าวว่าเฟรเดริกอาร์โนลต์คนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะออกเดทกับ LISA BLACKPINK ของพวกเราเนี่ยมันยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ครับว่าตกลงไอ้หมอนี่เป็นใครกันแน่ดังนั้นนี่คือสิบข้อที่จะทำให้เรารู้จักกับเขาคนนี้เฟรเดริกอาร์โนลต์มากยิ่งขึ้นครับ ลูกคนรวย อย่างที่ทราบกันดีครับเฟรเดริกอาร์โนเป็นทายาทของเบอร์นาร์ดอาร์โนครับเจ้าของ แอล วี เอ็ม เอช กลุ่มบริษัทสินค้าหรูที่รายใหญ่ที่สุดในโลกบริษัทหนึ่งครับมีแบรนด์ดังๆอยู่ภายใต้บริษัทมากมายไม่ว่าจะเป็น TAGHeuer Dior Givenchy Bulgari และอื่นๆครับว่ากันว่าทรัพย์สินรวมของตระกูลอาร์โนมีอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐคูณเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณไม่มากไม่มายครับมากกว่า แปด ล้านล้านบาทครับทำให้เบอร์นาร์ดอาร์โนพ่อของเฟรเดริกอาร์โนเนี่ยถูกจัดให้เป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกอันดับสามครับ นาฬิกาเรือนแรก ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกชายของกลุ่มบริษัทสินค้าหรูที่มีแบรนด์นาฬิกาหรูๆอยู่ในบริษัทมากมายเนี่ยเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่านาฬิกาเรือนแรกที่เบอร์นาร์ดอาร์โนพ่อของเขาซื้อให้มันก็คือ TAGHeuer Aquaracer เรือนนี้นี่เองครับ การศึกษา เฟรเดริกอาร์โนนะครับจบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีสหพันธ์สวิสโลซานครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชื่อดังของฝรั่งเศสครับหนึ่งในสองสถาบันชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมนะครับซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงการเศรษฐกิจการศึกษาและการวิจัยร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสซูริกครับ อาชีพแรก อาชีพแรกของเฟรเดริกอาร์โนนะครับที่ประกอบอย่างเป็นกิจลักษณะก็คืออาชีพธุรกิจสตาร์ทอัพครับเกี่ยวกับการชำระเงินผ่านโทรศัพท์มือถือซึ่งเขาทำอยู่ในระยะเวลาสั้นๆครับ Succession ในชีวิตจริง Succession นะครับคือซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องราวของตระกูลรอยครับซึ่งว่าด้วยเรื่องของการหักเหลี่ยมเฉือนคมในตระกูลมหาเศรษฐีดังนั้นแน่นอนครับอันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงที่ตระกูลอาร์โนของเฟรเดริกเนี่ยจะต้องถูกเอาไปเปรียบเทียบกับซีรีส์ชุด Succession ครับซึ่งว่ากันว่าเจ้าตัวเฟรเดริกอาร์โนเองไม่ชอบเอามากๆครับที่ชีวิตของแกกับเรื่องราวของครอบครัวถูกไปเปรียบเทียบกับครอบครัวตระกูลรอยในซีรีส์เรื่อง Succession ครับ ฐานะผู้บริหารอายุน้อยที่สุด เฟรเดริกอาร์โนเริ่มต้นงานที่ TAGHeuer นะครับในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์และดิจิทัลก่อนจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นสถานะในปัจจุบันครับนั่นก็คือ ซี อี โอ ด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปีครับทำให้เฟรเดริกอาร์โนกลายเป็น ซี อี โอ ที่อายุน้อยที่สุดของแบรนด์นาฬิกาหรูทั่วโลกครับ ผลงาน ภายใต้การนำของเฟรเดริกอาร์โนนะครับใน TAGHeuer เนี่ยได้โฟกัสไปยังนาฬิกาที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพิ่มการลงทุนทางด้านอีคอมเมิร์ซแล้วก็เปลี่ยนแปลงส่วนของการลงทุนส่งเสริมการขายจากแวดวงกีฬาฟุตบอลไปสู่แวดวงการแข่งขันฟอร์มูล่าวันด้วยครับด้วยการจับมือกับแบรนด์ดังอย่าง Porsche นอกจากนั้นแล้วเฟรเดริกอาร์โนยังเปลี่ยนมุมมองของ TAGHeuer ว่า TAGHeuer ไม่ใช่แค่นาฬิกาหรูของผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้นครับแต่ยังเป็นนาฬิกาสำหรับคนที่ต่อสู้เพื่อไขว่คว้าหาความสำเร็จอีกด้วยครับ การได้รับคำชื่นชม หนึ่งในผลงานที่นักธุรกิจวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างเฟรเดริกอาร์โนได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากและทำให้ชื่อของเขากลายเป็นที่จดจำก็คือการดึงนักแสดงคนดังอย่างไรอัน กอสลิงมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับซึ่งได้รับคำชื่นชมว่าเป็นแผนการที่ดีมากๆครับซึ่งเป็นวิธีคิดในการคัดเลือกพรีเซนเตอร์ที่มากไปกว่า Influencer Management แบบดั้งเดิมครับซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นนาฬิกา TAGHeuer อยู่บนข้อมือของไรอัน กอสลิงในผลงานระยะหลังหลายๆเรื่องครับรวมทั้งเรื่องล่าสุดอย่างบาร์บี้ครับ งานอดิเรก อันนี้ดูจะเป็นเหมือนกับธรรมชาติของตระกูลคนดังไปแล้วนะครับกับการชื่นชอบในการแข่งขันแล้วก็การเอาชนะครับเฟรเดริกอาร์โนชื่นชอบในการเล่นเทนนิสเล่นกอล์ฟแล้วก็วิ่งรวมไปถึงการเล่น kitesurf ครับนอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวยังเป็นนักเปียโนฝีมือดีครับถึงระดับเคยแสดงคอนเสิร์ตเป็นประจำทุกปีแล้วก็เคยร่วมแสดงกับวงมอสโกฟิลฮาร์โมนิกมาแล้วครับ ว่าที่คนรวยที่สุดในโลก ในเรื่องของความรักเนี่ยคงจะเป็นเรื่องยากที่จะตอบว่าเจ้าตัวจะลงเอยกับศิลปินหญิงอย่างลิซ่าหรือไม่ครับแต่หากในเรื่องของธุรกิจนั้นมีความเป็นไปได้สูงครับจากการที่ตัวของเฟรเดริกอาร์โนเนี่ยถูกวางตัวจากพ่อให้มารับตำแหน่ง ซี อี โอ ของแบรนด์นาฬิกา TAGHeuer ที่ถือว่าเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดใน portfolio ของ แอล วี เอ็ม เอช ครับแล้วก็มีรายได้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มธุรกิจนาฬิกาและเครื่องประดับของ แอล วี เอ็ม เอช ซึ่งนั่นสะท้อนให้เห็นครับว่าเฟรเดริกอาร์โนถูกปูทางเพื่อเตรียมขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญของ แอล วี เอ็ม เอช ในอนาคตอย่างแน่นอนครับและนั่นจะทำให้ชื่อของเฟรเดริกอาร์โนกลายเป็นชื่อของคนที่ติดอยู่ในระดับที่รวยที่สุดในโลกระดับต้นๆอย่างแน่นอนครับและนี่แหละครับสิบเรื่องน่ารู้จากเฟรเดริกอาร์โนทายาทกลุ่มธุรกิจมหาเศรษฐีที่ทั้งรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จจนกระทั่งคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยอิจฉาไม่ถูกเลยนะครับ <laughs>